โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ก็มีกับผมนะ Me k Gamer แล้วก็ซึ่งสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.15.9 นะครับ แล้วตอนนี้ฮะเราก็อยู่ใน map อะไรวะ เดี๋ยว map อะไรเอ่ยเขาเรียก เดี๋ยวนะมีนี่ต้อนรับสู่ map ด่านพิเศษภาค1นะครับผมBY นะฮะ Zo Game TV นะครับ อ่านถูกปะวะ GA ถูกแล้วนะ น่าจะถูกแล้วนะครับผม กดนะฮะ ห้ามโกง ห้ามรัดด่าน โอเคครับ มา แหมเมื่อวานโทษทีที่หายนะครับผม มีธุระนะครับ ผมก็บอกว่า save นะครับผม ได้ จัดไป เดี๋ยวนะ save นะ เดี๋ยว ลืม นี่ โอเคครับผม save เก็บรอเวลาจะตื่นนอน <laughs> ไม่ใช่ละนะครับผม โอเคป่ะ ฮะ save แล้วเหรอ น่าจะ save แล้วนะมา เดี๋ยวนะ ปรับความสว่างแป๊บ โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย เราลืมเอาของนี่ว่ะ เดี๋ยว โอ้โห ซอมบี้เกิดตึมเลยนะครับผม นี่เราลืมเอาของนะ โอเค มา Let's go นะครับผม พิชาอะไรก็เกือบตกนะครับผม เขาบอกว่า save โอเค ชิบ เฮ้ยชิบ ไม่ได้แดก บอกเลยไม่ได้แดก บอกเลย เฮ้ยใจอย่าประมาทครับ ประมาทจะทำให้เราตายเปล่าครับ เฮ้ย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 เลย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเฮ้ยเฮ้ยเลยแอะโอเค <laughs> ดีนะ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม นัดไปเลยยังไงก็ผ่านอยู่แล้วล่ะ นิดเดียวเองเนอะบอกว่าเรือนะครับผม แล้วบอกว่ารางวัลนะครับ รางวัลอะไรวะ เอามาเถอะครับผม เรือครับ เดี๋ยว ให้ขี่ไปไหน เอ้ย ใช่ตรงนู้นป่ะ น่าจะใช่นะครับผม มา โอเคมา ขึ้นเลยนะครับผม ปั่นครับ ปั่น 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 โอ้ยมองไม่เห็นเงยหน้าหน่อย โอเคครับ บอกเลยการบังคับเรือของผมนี่ชั้นเซียนนะ ทุยไม่ใช่โคตรกากเลยเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไงวะ เฮ้ย นะครับผม โอเค น่าจะถือ โอเค จอด จอด ขึ้น ลุก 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 ไปแล้ว <laughs> โอเคครับผม ผมบอกว่า อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ รี monster แป๊บนะครับผม รำคาญนะครับผม โอเค มา let's go นะครับผม ปั๊บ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 เขาบอกลูกศรตรงไปเรื่อยๆนะครับผม มา อะไรเอ่ย ฮะ ฮะ เดี๋ยวทำไมเปิดกล่องไม่ได้อ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่างงี้ป่ะ ไม่ใช่ แล้วให้สวิตช์เรามาทำไมอ่ะ ก็ไม่มีข้อความอะไรบอกเลยนะเว้ย อย่างงี้ป่ะ ไม่ใช่ ทำไงวะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ เดี๋ยวมันเล่นไงอ่ะ อ๋อ นะครับผม โอเคได้หมวกครับผม มา let's go นะครับผม โอเค กินแป๊บ กินแป๊บ งำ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 นะครับผม มา ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ขอปิด monster แป๊บนึงนะครับผม ไป let's go ขึ้นใหม่นะครับผม มา โอ้ shit อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเขาบอกว่า ปรับเป็นตอนคืนนะครับผม โอเคมา เอาของครับ ไม่กลัวบอกเลยของแค่นี้ไม่เคยกลัว จริง <laughs> จริงนะครับผมมา monster นะครับผม เดี๋ยวปรับเป็นตอนคืนก่อนค่อยเปิด <laughs> นะ ไม่เอาเดี๋ยวตายเอานะครับผม ปรับตอนคืนครับ โอเคมา พร้อมแล้วครับสำหรับ พร้อมแล้วครับผม ไปเร็ว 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 อุ้ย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 อีเด็กดอก อีเด็กดอก อย่า ไม่เอา อย่าเล่นแท็กซี่ อย่าเล่นแท็กซี่ ฮะ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พวก ใจเย็นๆ มีอะไรค่อยๆคุยกัน เออ เรามาดี เรามาดีจริง จริง เรา <laughs> เดี๋ยวนะ ใจเย็น ใจเย็น อึ๊บ อ้ายจะตีได้อยู่แล้ว อ้ายออกไป โอเคครับผม เออ โอ้โห โห เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นเย็นซีมีอะไรค่อยอุ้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 ยหน้าจอ หน้าจอ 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 หน้า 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 หน้าจอ หน้า หน้าจอนะ ขอทุบก่อน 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 ไม่ โอ้ย มันจะนานเวลาคลิปผม ซึ่งผมอัดนานไม่ได้นะครับผม อีดอกมากันเยอะจังเลยอะหลบไปโดเดี๋ยวได้ใช้กิวเอกเลยดิ โอเคครับผม ไปครับ เอาใหม่ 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 เราต้องได้ครับ ได้แล้ว ไม่ได้ ไม่ไหวแล้วครับผม ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ นี่เอาประมาณจังหวะนี้ครับผม แล้วก็เปิดนะครับผม มาไม่ได้ what the fuck มันเยอะเกินไปแล้วนะเว้ย มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้วนะครับ โอ้จะตกน้ำมา ปิดก่อนนะ <laughs> ตกน้ำนะเอ้ยมันนานนะมันจะนานเวลาผมอัดนานไม่ได้จริงๆนะครับผมต้อง ขออภัยกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะ เราจะทำยังไงให้แบบ ปุ๊บปีเร็วที่เราจะปุ๊บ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 ไม่ไหวนะครับขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับมันเยอะเกินไปนะครับ บอกแล้วผมไม่อยากเล่นแบบ spawn มันเยอะเกินอ่ะวางสัก3อันมันก็พอดีแล้วนะครับผม ไม่จำเป็นต้องวางอะไรมากนะครับผม อย่าจะได้อยู่แล้วอีกอันสุดท้าย หลบไปหลบไปหลบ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 ว่าอยู่ทำไม damage ไม่แรง ว่าอยู่ทำไม damage ไม่แรงไอ้บ้าเดี๋ยวนะนี่นี่นี่ตี นี่นี่ตีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้ยก็จะหมด โคตรเหนื่อย ไอ้บ้าตกใจแก่ เฮ้ยนะ โอเคมา เขาบอกว่าอะไรเอ่ยนะครับผมว่าเปลี่ยนไปตอนกลางวันนะครับผม เฮ้ยกว่าจะได้เปลี่ยน นะครับผม เดี๋ยวนะโอเคครับเปลี่ยนไปตอนกลางวัน เฮ้ยสบายแล้วตู่ <laughs> โอ๊ย โอ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ๊ยโอ๊ยรู้เปล่ารู้เปล่ารู้เปล่า กำลังจะเอาของเลยเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวทำไมชุดเกราะไม่ให้มาครบตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> จะได้ลบแบบ โอเคหน่อยก็ต้องขอไปที่ผมต้องโกงนะครับเพราะว่าผมแบบอัดนานไม่ได้จริงๆนะครับผมเครื่องผมมันความจำมันจะเต็มนะครับผมมา โอเคครับบืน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 โอเคครับจริงๆกระโดดข้ามมาก็ได้นะเว้ย <laughs> เฮ้ยนะเขาบอกว่าจบแล้ว จบแล้วนะครับชอบแมปสั้นๆแบบนี้นะฮะพอดีกับเครื่องผมนะสนุกไหมให้กี่คะแนนนะครับครับผมจะให้4แล้วกันนะครับเพราะว่า วาง monster เยอะเกินนะครับประมาณสัก ถ้าให้ผมเดานะก็ประมาณสัก3 spawn ก็พอแล้วนะสำหรับคนหนึ่งนะครับ ก็จะให้แบบ วาง spawn เยอะขนาดนั้นก็ประมาณเล่น 2-3 คนละครับนะถึงจะผ่านนะคนเดียวมันเล่นไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับผมเขาบอกว่า ยังมีภาค2ภาค2ก็แล้วแต่ <laughs> นะครับผมฝากกดติดตามช่อง อะไร Zo Game TV นะครับผมโอเคครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ใครที่จะเอาไป cast ต่อก็อย่าลืมให้เครดิตเขาด้วยนะ Zo Game TV นะครับลิงก์ map ผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็วิธีลง map ด้วยนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับว้าว โอเคฮะ ใครที่ดูคลิปผมเสร็จฮะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะฮะ และกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ บ๊ายบาย เย้